i uh -huh. S 1> <S 1> <S สุดท้ายเราต้องมาเล่นภาคสองต่อนะครับผมสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับม่เตอร์เ่สปายกับเกมที่ีชื่อว่า Fortnite Adventure น e c k l a c e รู้สึสกเศร้าใจแล้วกูก็เพิ่งซื้อด้วยแล้วกูก็เพิ่งเล่นด้วยชิบหายแล้วแต่โชคดีครับมันมีแจกในโท,ท,ทรศัพท์นะผมเมื่อสามเดือนที่แล้วก็ ได,ลได้ลองเล่นหนูแล้วล่ะแต่ในคอมนี่สิกูเคยกี่รอบวะเนี่ยนับหร่ครับช่งนี้อาจจะไม่ไม่ได้แคสแล้นนพพพวพราะพบว่าเออมีกันบ้านติดเรียนติดเยี้ยอะไรก็ตามแต่เยอะมากนะครับผมโอเคโอ้ยเปิดไงวะโอ้โห สร้างความยากนะครับเฮ้ยเฮียอะไรวะโอ้โหแล้วกูต้องโจทชิปชิปหายแล้วกูอืาอ่าโอ้วันนี้พบฟ้าเก่าตรงนี้มีอะไรโอ้ยเยี่ยตกใจครับโอเค รู้สึกจะไม่ชินนะครับผมผมว่าอย่งไงผมก็ไม่ชินอนะ่ะนี่เราก็เออเรียกขวัญกำลังใจตัวเราก่อนนะผมเพราะเราก็ยังไม่ชินออห้องนี้แหละผมเปิดไฟตรงกลางแะผมพบว่าเออ มีลางสังเวแล้วว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้นนโคฟอกซี่มาที่หนึ่งแล้วโอ้โหเป็นเวลาที่เร็วมากมแล้วเม่์โปมึงก็ยืนถ้าเป็นบอยแบนด์เลยมันน่าจะมีประตูใหญ่ๆมากั้นนะ <c oughs> เอ,อยะะ้ยยี่ตกใจยังไม่มีการไปไหนครับโอเคงับงับ

โอเคฮ้ยเดียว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 เป็ดดูโอเคเี้ยกูดูก็เป็ดหายโอเคจังบดาไปไหนเลยเฮ้ยเฮ้ยเี้ยอะไรวุ้ยวุ้ยกล่องกลองไปแล้วกองไปแล้วยลงดิยังไม่ชินวะเดียวเดียวเดียวเป็ดหายเป็ดหาเลย โอเคเปิดยังไม่หายนะเจ๋งใส่กล่องเริ่มไปแล้วครับมันไม่ชินอ่ะเปิดไปมันไม่ชินอ่ะเนี่ยมันไม่ชินอ่ะเฮ้ยน่ะมันไม่ชินจริงๆนะกูเล่นยังไงกูว่ไม่ชินแบตแบตไฟไปแล้วผมแบดไฟเริ่มไปแล้วชิปยังไม่มา มันน่าจะมาตอนช่วงตีสามนถ้าจำไม่ผิดนะจึ๊บยังไม่มาจึ๊บเฮ้ยเฮ้ยปไปไปโอ้ยตายโอ้ยตายโอ้ยตายโอ้โ <Danielle> หโอ้โหมาเร็วเกินไหมมาเร็วเกินนะบางทีอะเกีตา้าไปเพื่อน เแม่เป็ดเป็ดไอ้สลับเป็ดไหนเป้อุ้ยอุ้ยขนลุกครับริวสมัมผัสได้ครับแม่โอเคตายต้องตายอยู่ที่เดิมเป็ดอยู่ที่เดิมโอ้ตอนนี้ริวขนตุน่นลุกครับแม่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮียอู้หูอ้ขนตุน่นลุกครับ คนตูดลุกจังวันนี้ครับคุณริวนี่ถึงกับยกตูดเลยอะอยู่ไหนครับตอนนี้ตอนนี้ครับยังก้มอยู่ครับอ๋อมไม่จูบหนักเลยจ้ะมาอย่างเงี้ยตอ,อนนี้ครับป็ดก็หายไปแล้วครับเฮ้ยหายจริงวะเฮ้ยอยู่ไหน อ,อูหมีก็ไปแล้วครับแม่ไปก็ไปอู้อูออู้อย่าย่อูี่ะตาอ่ะจะตยอ่ะงอูยาโอ้โหมาดิจิตอ วันนี้เราเปิดไฟไม่ได้ครับข้างหน้าครับแม่จะวันนี้โอ้ยโอ้ย,อยผมไม่ชินนะอ้อตอนแรกกูกลัวจะแค่สองคืนนี้เจ็ดเป็ดกูเจออย่างนี้กูแคสคืนเดียววันดีกว่าจิตใจไม่ไหวสภาพจิตใจยังไม่พร้อมนะครับผม รีววสมัมผัสได้ว่าตอนนี้ตีห้าสัมผัสได้นะผมแม่ตอนนี้ผมนีสม่สัมผัสได้ถึงเออ,เ,อ,อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเออใช่ดิเดี๋ยวขอด่วนออตันนี้เออสัมผัสได้ว่าชต้องมีตัวอะไรมานะผมผมสมัมผัสได้อย่างงี้นะตาย ตายตายห่าแล้วกูตายมึงหายเอ้ยตายหายตายหายครับจังวันนี้นี่ริวคนตุนลูกครับแม่จังวันนี้มากันให้สุดไม่เสียงหนึ่งครับมึงมาเงียบสักขนาดนี้เอ้ยไม่ใช่ดิโอเค่ะ อันนี้ก็ยังไม่ชินอยู่ดีนะเฮ้ยไม่ใช่เชียชื่อเชีย,ชยนี่คนหล่อทำได้ทุกอย่างนี่ผ่านแล้วเว้ยคืนแรกเราก็ผ่านด้วยด้วยความหล่อของเรานะครับคืนสองโอ้คืนสองเลยเหรอผมว่าผมว่าตอนแรกผมการ์แคสสองคืนลวดนะผม แล้วมาเปลี่ยนใจละกูแคททีละคืนนะผมโอเคครับผมขอจบตรงนี้เท่านี้เลยละกันนะครับผมไว้ตามติดตามต่อในคลิปหน้านะครับว่าคืนสองผมไวตายกี่ครั้งนะครับผมสับเกฟไวนไนแอดเฟรดี้สอง <c oughs> ับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ